สวัสดีครับ พบกับผม Papa Maibu นะครับกับเกม Dragon's Dogma ครับผม คราวนี้เราจะมา เรียกอะไรดีล่ะ จะมาลุยกันต่อเลยนะครับกับ อาร์เซนของเรา ก็ตอนนี้ผมหายห่วงเรื่องคนรักแล้ว แต่ก็จะแวะไป เพื่อทำให้ตัวเองอิน เพราะผมคิดบทพูดตอนช่วยคนรักไว้ เนื่องจากความไม่พูดฮะ ผมจะใส่บทพูดอะไรก็ได้ ก็เหมือนตอนที่ผมพูดกับแองเนสว่า เดี๋ยว
The stone is also known as Windbluff Tower.
หลังจากเสร็จ ภารกิจแล้ว จะไปหาบ้านสวยๆให้อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย
Lies not far from
จะพาไปอยู่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
Gran Soren, the beating heart of all Gransys.
คงใช้คำว่าบ้านสวยไม่ได้หรอกครับ เรา บ้านเราก็ธรรมดาแหละ แต่สัญญาว่าจะไม่ให้นอนข้างถนนอีกอะไรอย่างเงี้ย คือพอผ่านมาแล้วรอบนึงมันก็จะมีความมั่นใจในการทำ เนาะ
Come to feel more at peace on account of its sight.
ที่ตัดสินใจเปลี่ยนคลิปเพราะอย่างที่บอกฮะ ผมรู้สึกไม่ได้ผูกพันกับตัวละครมากมายอ่ะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มัน เกิดจากอะไร
Castle walls?
ก็เลยคิดว่าผมอาจจะไม่ชอบอาชีพ
Ruins of such?
warrior กลายเป็นมาหลงรักอาชีพนี้แบบหัวปักหัว
War has not been kind to this place.
ปั๊มเลย คือบอก ตรงครับต่อให้เล่นอี
Don't worry,
กรอบ ผมก็จะเล่นอาชีพเนี้ย
I am here. Please don't overdo it.
แต่อาจจะไปเสริมเวทมนต์ให้เขาเพิ่มก่อนที่จะมาทำอาชีพนี้ ก็ได้ เสริมความเป็นธนู เสริมความเป็นอะไรอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยนั่นก็ได้ มันไม่ค่อยมาทำที่หลังก็ได้ เพราะมีคนบอกว่าจริงๆฝึกเป็น
Holds like this one are crucial in warding the capital from monsters.
ranger ก่อน หรือฝึกเป็นนักเวทก่อน จะดีกว่านะ ยิงมันลงมาไหม ยิงมันลงมาไหม
We'll find a vantage to fire down on our foes from atop the wall.
ปล่อยไปเถอะ ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ ทำ quest ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องมีสู้ เดี๋ยวต้องมีได้สู้กับอะไร กับพวกนี้อีกเยอะ ตอนนี้คือมาเลยตัวใหญ่ๆอยากเจอ เก๋า มีประโยคนึงที่ผมพูดไว้แล้ว
The road splits here.
เพื่อนๆน้องๆที่ออฟฟิศบางคนที่เขายังรุ่นๆอยู่ก็ชอบ
Sure us to our destination.
Stray from the roads and we'll soon find monsters, Arisen.
เขาว่ามันกวน ก็คือ อย่าเก๋ากับพี่ ยังไม่ต้องเก๋า มันก็ไม่ต้องเก๋ากับพี่หรอก กระทืบพี่ได้โลกก็ไม่สรรเสริญหรอก <laughs> หัวเราะกันเลยทีนี้
The roads are safer than the brush, but still we'd best stay wary.
ไม่ ต้องเก๋า
'Tis well ancient, this bridge.
ไหนผมลองปิดพัดลมดูสิ
I hope it still holds.
ว่าผมอยู่ได้ไหม เพราะตอนนี้หน้าหนาว แต่ก็ยังมีแดด ถ้าอยู่ได้ก็เสียงลมคงหายไปช่วงหนึ่ง คือถ้ามันร้อน มันทำอะไรไม่ได้ คุณก็รู้เนาะ
The road splits here.
แล้วอากาศบ้านเรา
Let's be doubly sure of which will see us to our destination. We've only just begun, Master.
ผู้หญิง แต่เหมือนกันเลยอะ
Hello.
อ้าว ผู้ชายแล้วก็
Can I help you? Then I bid you.
ตอนนี้อาวุธเป็นมีด
Look over there.
มีดอย่าง นี้ก็สวยนะผม ว่า
Some sort of structure.
Hello. Can I help you?
อ้าว
You cannot take on any more followers without releasing one of your current companions. I am honored.
May our paths.
ผมลืมดูอาชีพนางเลยนี่ เกิดนางไม่ใช่ อ๋อ เป็นเมดพอดี รีบจัด เห็นว่าเก่งก็เลยเอามาไว้ มีเมดเก่งกว่าตัวเองก็ดีครับ
Before setting off, we ought to equip ourselves to suit our objectives.
Please don't overdo it.
ยังเจลุ้นอยู่เลยว่ามังกรจะ ให้อะไรผม
Every beast has its weakness. Observe closely and learn to exploit it.
ขอเป็นมีดนะ เพราะว่าธนูเวทก็ใช้ได้อันนี้อันเดียวนะ มันยังไม่มีอันอื่นมาเสริมเลย บางเควสก็ตลกนะ เดินมันอย่างเดียวเลย แต่เนี่ยดูดิ
It is weary work standing guard in hostile lands.
ดูฝ่าย นี้แต่งตัวดิ เนี่ย
Morale can falter.
แล้วดูของเราแต่งตัว แต่เดี๋ยวก็ต้องหาเสื้อผ้าใหม่ให้ เดี๋ยวจัดการเสื้อผ้าให้ตัวเองเสร็จแล้วก็หาเสื้อผ้าใหม่ให้พวกนี้ใส่ด้วย คือต้องเอาตัวเองก่อนนะ
I see the hold.
แล้วก็หาเสื้อผ้าใหม่ให้จอมเวทใส่ เพราะตอนนี้หมวกไม่เปลี่ยน ถุงมือไม่เปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนแต่เสื้อ สองชั้นนั่นแหละ มี เกาะพนวม
Sir Mercedes will be atop the hold by now. We've arrived at the Duke's northern stronghold.
We'll work to suppress them here.
I've learned what to do in this quest.
โอ้ย ไม่รู้ข้างไหนเป็นข้างไหน
Cannot hope to overpower them. Grand Soren's guards. Too far from
Murder
ทำไมอะทหารข้างเดียวกันมาตีกันเองทำไมเนี่ย Civic War ไง
Black supposes the rebels morale among the men as well. Even the dragon's cunning is able to unite men's hearts.
Civic War คือสงครามกลางเมืองนะครับ ไม่ใช่แบบรบกันต่างชาตินะ คือคนชาติเดียวกันสู้กันเองอะ นั่นแหละ Civic War อ้าว เกิดอะไรขึ้น
Seems the Duke aims to ring all.
Viper! You colluded with Salvation to work sedition among the Duke's men!
เดี๋ยว เกณฑ์พัดครั้งหน้าอาจจะเป็น
Salvation?
Mercedes แทน
You place me in ill company. I'm a man of this world. Fantasies of death and redemption concern me not one whit. Now, legends. Legends stoke up the masses. If Duke Edmund were to best a second dragon, Gransys would take the ascendant. But her neighbors ill want a giant looming at their borders, am I wrong?
Spare me your sophistry! The word neighbor sours on your forky tongue. Our lands have long sworn unstinting aid to any neighbor beset by the dragon.
<laughs> Unstinting, you say? Tell me then, why has your Lord Father not sent your brother, joined by Hearthstone's finest steel? Why am I speaking instead with a bleating she-goat mocked even by her own men?
You will retract those words, sir!
Else suffer what consequence?
Else I shall wash my honor clean in your blood!
And you? You will play her second? I would welcome the challenge.
Stay out of this!
เขาไม่ให้เรา ยุ่ง
It's made an open mockery of me and my homeland!
เริ่มร้อนแล้วครับ
I had thought, nay trusted you were above the base treasons of Salvation's like. The Knight's champion. An oathbreaker of your ilk is champion to no man, Julian.
อ้าว ครั้งนี้ตายเหรอ
You owe the Arisen a debt of thanks, woman. Your she-goat's pride is lost,
ทนดูไม่ได้เว้ย
but you've kept your head.
ทนดูไม่ได้เว้ย มีอะไรป่ะ ทนดูไม่ได้ มีอะไรป่ะ คาที่ไปเลย ครั้งก่อนนู้นเคยเล่นแล้ว แบบ
I must make a pitiable sight. I knew. I am a meager choice to send as aid. I know it well. Still, I could not.
คือคราวที่แล้วเล่นแบบอะไรอะ คราวที่แล้วเล่นแล้วไอ้ตัวนี้มันไม่ ตายอะ
I must make a pitiable sight. I knew. I am a meek still.
ยิงช่วยแล้วแต่มันไม่ตายอะ คราวที่แล้วนะ คลิปที่แล้วก่อนหน้านั้น
I fear I put on a shameful display. Lord Julian had the truth of it, every word. I am weak. I serve no purpose here, save as hollow homage to an empty pact. Aids in name only.
เขาซื่อสัตย์ ไง
Hearthstone or Gransys, there's not a man in either who expected anything else of me. I knew it well enough, tasted it on every breath I drew. Yet still I fancied myself a knight.
เหมือนตอนที่เล่นที่คลิปที่ไม่จบนั่นก็จำไม่ได้เขาตายไหมนะ
Arisen. I will return to Hearthstone. Not to lick my wounds, but to petition my Lord Father that Gransys' people receive true aid. I will not send you to meet the dragon with their fates weighing upon you. After, I shall return here to aid you however I may. I am a fool. Pray,
เฮ้ยไม่ได้โง่ หรอก
accept this token.
แต่ฉันแค่ทนเห็น เธอเป็นอย่างนั้นไม่ได้
I haven't much to give. It would please me to know it provided you some small comfort on your journey.
ก็เลยยิงช่วย ให้มาทำไมไม่ได้ใช้ดาบเป็นอาวุธซะหน่อย เนี่ยไม่ได้ใช้ดาบเป็นอาวุธซะหน่อย
I cannot talk until.
แล้วพวกเองก็ไม่ขึ้นมาช่วยกันเลยนะเมื่อกี้ แต่จะว่าไปมันก็เนาะ
What's this?
ถ้าขึ้นมาหมดก็ ถ้าขึ้นมาหมดมันก็ไม่ใช่การต่อสู้ ตัวตัวอยู่ดีอะ แค่ตอนมีเราอยู่ด้วย ยังไงเราก็ลงมือแน่ โอ้ยตาย แต่ผมมองตรงผมเพิ่งฆ่าตัวนี้ตายครั้งแรกนี่แหละ เพราะก่อนหน้านั้นที่ว่าตอนเล่นทดสอบจนจบแล้วผมเปลี่ยนใจไม่เอาคลิปนั้นนะลบทิ้งหมดอะ ไอ้นี่ไม่ตายนะ
'Twas shock. 'Tis a
จูเลียนไม่ตายนะ
but.
จูเลียนไม่ตายนะ เพราะว่าผมเล่น warrior วิ่งไปฟันแล้วมันฟันได้แค่ไม่กี่ทีเองอะ
An imposing sight from so close.
มันก็ตัด เข้าฉากนั้นแล้ว ไอ้ก๊อปปินด้วย ไอ้ราชาก๊อปปินก็ไม่ตายนะ ตอนผมเล่น warrior อะ หนีไปได้ อันนี้ตายหมดเลย
It is weary work standing guard in hostile lands.
โอ้ยเมื่อกี้ถ่ายรูป ไม่ทันตอนต่อสู้สักรูป
There is no
Morale can
Hold
need to be so
falter.
on.
reckless, Master.
Please don't overdo it. Don't worry, I am here.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาเนื้อไปฝาก แอกเนสหน่อย ถึงเราจะจีบเธอติดแล้วแต่ ก็ไม่ควรขาดอาหารให้เธอนะ เพราะว่า เธอก็ไม่ค่อยจะมีกินนี่
If you lose your way, you need but consult your map.
ใช่ไหม ให้ดอกไม้ไปคราว ที่แล้ว
Every beast has its weakness.
เพราะว่าเธอไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารไป
Observe closely
ช่วงหนึ่ง
and learn to exploit it.
เลยให้ดอกไม้ได้ เนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้
Before setting off, we ought to equip ourselves to suit our objectives.
ผมมีเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งผมว่า หลายคนที่ไปเล่นเกมน่าจะชอบเธอนะ เขาโพ
Don't worry,
น่าจะชอบ
I am here.
I have you now.
อะบางคนคงอยากได้เมียแบบเนี้ยหรือได้แฟนแบบเนี้ย <laughs> เขาโพสต์ประมาณว่าสามีเขาจะซื้อเพย์ 5มาเล่น เขาโพสต์มาว่าถ้าสามีซื้อเพย์ 5จะว่ายังไง เขาก็บอกว่าซื้อจอยเผื่อกูด้วย <laughs> เอ้าแปลว่าเล่นเกมด้วยกัน เพจเบื่อเมียไง เขาเคยโพสต์ว่าเล่นเกมแล้วเมียบ่น เขาก็เลยหัดให้เมียเล่นเกม และเขาก็มีภาพเล่น ROV ว่าเมียนี่อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
The road splits here.
ภาพมันซึ้งนะ แต่ความเป็นจริง
Let's be doubly sure of which will see us to our destination.
คือมึงเล่นเรื่องของ มึงเนี่ย
A bridge will serve as a fine landmark.
นะ ถ้าใครเล่น ROV จะรู้ครับ เวลาเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ดั่งใจมันเป็นยังไง แล้วยิ่งเพื่อนร่วมทีม เป็นผัวด้วย
This must have been built ages ago.
แต่เกมนี้ โหมด co-op ก็น่าจะมีนะ
Safer than the brush.
I feel familiar with this area,
Still, you'd best stay wary.
แบบถ้า co-op แล้ว อาจจะลด co-op ได้เต็มที่ 2-3 คนเงี้ย วัวควายใครก็ไม่รู้ อยากเอาเนื้อไปให้สาวอ่ะมีอะไรปะ ตอนนี้ผมรู้ที่เป็นเกมเมอร์คนดังๆเนาะพี่โอมค็อกเทล ก็ชอบเล่น เกมชอบสะสมของเล่น แล้วก็พี่เบนชลาทิศ
Hold on.
คนนี้นี่ผมยกนิ้วให้เลยอะ
Ah, where would you be without me?
เก็บความ สำเร็จได้อะ
Even the capital is not without its dangers.
ผมยังเคยเก็บครบแค่เกม เดียวเอง
Best we remained cautious, Arisen.
คือเฟเบอร์
There is no need to be so
อะไร
Don't worry.
reckless, Master.
เฟดอะ
I'm here.
ที่ว่าทุกอย่างมันครบหมดแล้ว
Some quests may require difficult choices.
tutorial ครบอะแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิ รางวัล ครบอะ
Be ready for anything.
โอ้พี่เบนซ์กวาดหมด แล้วก็เสียดายที่นันเน็กเลิกเล่นไม่ทำคอนเทนต์เกมแล้วอ่ะถ้านันเน็กยังทำอยู่อ่ะสนุกอ่ะนันเน็
Seems the uprising to the north has been quelled.
กลองมาเล่นเกมนี้ดูดิผมอยากเห็นนันเน็กโวยวายเวลาเจอมอนเจอมังกรเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกแฟนคลับเกมนี้มันเหนียวแน่นขนาดไหน
Your junior has
แต่ก็เป็น10 ปี 20 ปีแล้วอ่ะถึงเกือบ10กว่าปีแล้วอ่ะภาคต่อถึงมา มีคนบอกว่าเนื้อหาน่าจะเหมือนเดิมแต่ ภาพ สวยขึ้นมองตรง
Seems this is where the merchants live.
ให้มันเหมือนอันนี้ผมก็สนุกแย่ผมก็ฟินแล้ว
Quite
เอาจริงแค่นี้ผมก็ฟินแล้ว เพราะฉะนั้นจะเหมือนอันนี้ก็เหมือนไปเนื้อหาจะเหมือนเดิมเหมือนไปขอให้มี ภาพจะขอให้ภาพดีขึ้นอาชีพจะตัดออก แล้วเสริมอาชีพใหม่ๆเข้าไป เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคิดอย่างผมคิดตอนเนี้ย
Ought we adjust our
ไม่ว่างเว้ยหาสาวก่อนเดี๋ยวเต็ม โอ้ ต้องซื้อยาด้วยลบยาไปเยอะเลย
You humans certainly do make a lot of expressions.
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่ โอ้ ว่าไงแองเนส โอ้ย เมื่อไหร่จะไป นอนที่ที่ดีไปหาอะไรกินดีๆสิ
You've spoken to Podrick? Heard Hey, thank you.
เนี่ยครับ เป็นภาพที่ผมคุ้นเคย
In truth, Podrick frightens me. I'm a simple woman.
คิดว่าคงจะนั่นแล้วแหละ เดี๋ยวจะพูดอะไรเนี่ย
In truth, Podrick frightens me. I'm a simple woman, unschooled in the arts, and yet.
อ๋อ เธอพูดถึง ผู้ชายคนเร่ร่อนอีกคนหนึ่งอะ ชื่อแบท อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ผมก็เคยเจออะ แล้วเธอก็พูดประมาณว่าเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงการศึกษาดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำมาขนาดนี้ในยุคนั้นก็คงใช่แหละ
Well, hello. Why not? Take all the time you like.
ถามว่าหลายใจนี่ตอนแรกไหนบอกเล็งแมดเดลีนเอาไว้ ไม่มีอะไรมากฮะ ตอนแรกให้เพราะว่าเรารู้สึกสงสารตัวละคร เราอินกับเรื่องอะ พอเราให้เสร็จปรากฏว่าเฮ้ย ตัวละครมัน
Take all the time. Do come again.
The eye which you I trust the master works all.
ก็คือผมอยากจะเปลี่ยนก็คือเนี่ย อยากจะเปลี่ยนคือมาใส่ อ้าว ไม่ต้องแล้วเหรอ
The master works all. You can't go wrong. Come again.
เอาละ ทีนี้เราก็มา
I hear. Have your pick. Any you like. What will it be today?
ฆ่าคนตาย
What will it be today? Have your pick. And you come again soon.
คนตายไปแล้วไป
Hear ye, hear ye! His Grace Duke
ประกาศหาอะไรหน้าโบกสักที
Rumor has it, Salvation works with a man known as the Knight's Champion.
จาน เอาล่ะ กลิ้งตัว เฮ้อ ตอนนี้อย่างที่รู้กันนะครับ ผมมีนิยายเสียงด้วยเนาะ คือนิยายเสียงนะมันทำประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นแหละ มันทำประมาณ10 นาทีเท่านั้นแหละ
As if we.
เต็มที่ที่ผมเคยทำมาเนาะ
It seems 'twas an ill 'tis we must.
ปากเหม็น
What? Very well.
จริง
I shall see to it at once. A matter of a most pressing nature has come to us. Make for the southern Waycastle immediately. I've received a report that one of the Duke's men has returned from afar, gravely wounded. He asks to speak with you in all haste, Arisen. 'Tis odd his message was not writ in the report. An oversight brought on by haste, no doubt. Pray, fly to the Waycastle and hear the man's message, sir. Meanwhile, I am to see the Duke on another matter no less urgent. 'Tis a restless day.
ดาบของ เมอร์เซดิสที่ผมขายเหตุผลคือ ก็ผมไม่ได้ใช้อ่ะ ผมไม่ได้ใช้ดาบหน้าตาแบบเนี้ย เข้าใจผมไหมครับ ผมไม่ได้ใช้อ่ะ ดาบทรงอย่างนั้นอ่ะ ผมใช้ไม่ได้ หมายพอเรามี39กับ40เพราะนั้นก็คงไม่ต้องนั่นมั้ง คงไม่ต้องนั่นละมั้ง โอ้ คงไม่ ต้อง
Monsters await, Arisen.
Well met, sir.
ต้องออกไปแต่เดี๋ยวผมแวะ2ที่ก่อน ที่แรกแวะไปดูว่าที่เจ้าสาวด้วย
Many of these are like to be homes of members of the Demon's court.
ต้องไปดูนาง เรื่อยๆฮะ
Rumor has it Salvation works with a man known as the Knight's Champion.
เดี๋ยวแล้วตอนนี้เราทำภารกิจอะไรอยู่เนี่ย แอกเนส เดี๋ยวไปเยี่ยมแอกเนสหน่อย แอกเนส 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 แอกเนสจ๋า เล่นแล้วก็อินครับ แต่ชีวิตจริงก็รักครอบครัวนะ ไม่เคยขนาด เคยมีคนถามว่าเล่นเกมเคยหลงรักแบบขนาดผู้หญิงจินตนาการขนาดหนังไหม ผมก็ถามเขาว่านิยามให้ผมฟังหน่อยว่าอารมณ์มันเป็นยังไง ให้เขานิยามสิ่งที่เขากำลังวิเคราะห์ผมเนี่ยว่ามันเป็นยังไง ผมก็เลยเขาก็บอกว่าก็ประมาณว่าอยากได้ผู้หญิงในเกมอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกไปว่าผมเป็นเฉพาะตอนนั่งเล่นเกมนั้นๆอยู่
You look well.
อยู่ดีๆนี่
You've spoken to Bodrick? Or heard him reply.
ถามว่าสวยไหม
The way he talks, all in verse like that?
ก็ ไม่ได้ขี้เหร่หรอก
Thank you.
ดูดิ เห็นไหมเดินได้ด้วย เดินแล้วอ่ะ นางอายุ31นะครับ นางไม่ใช่เด็ก เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ใช่หมี คือหมีมากไป
You humans certainly do make a lot of expressions.
มันก็ไม่สบายใจนะ ใครจะมาบอกว่าเกมคิดอะไรมาก ผมไม่รู้สึกว่าหมีนะ
The idol, which you, I trust, the master works all, you can't go wrong.
มันยังไม่พอซื้อ
The master works all.
The master works.
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ช่วงหนึ่งมันมี ผมจะเรียกว่าอะไรอะ ช่วงหนึ่งมันมีแผนการนิยมอยู่อะ ช่วงที่คุณตันแกแจกเงินล้านอะ ใครจำได้มั่ง
Never tire of this place.
ช่วงอิชิตันแจก เงินล้านกิน
I hear no.
Have your pick. Any you like. What will it be today?
อิชิตันจนอ้วกแตกอะ ช่วงนั้นอะ
What will it be today?
ใครมีความทรงจำใครจำช่วงนั้นได้เนาะ
Have your pick. Come again soon.
มันก็เลยเกิดเพจแบบ จะเรียกอะไรดีอะ เพจปลอมแล้วกันนะ ปลอมเป็นคุณตันว่ากดไลค์กดแชร์เพจนะ กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆนะ แล้วจะ แจกทอง
More different countries, cities, people.
ทีนี้ บางคนมัน หรือบางทีจะไปบอกว่า อ่ะ อ้าว โอ้ย